กลับมาเจอกันในวันจันทร์ครับแฟนบอลปีศาจแดงครับเมื่อวานเบี้ยวไป1วันครับ จริงๆผมว่างด้วยนะรู้ว่า ผมไม่ได้จะไม่ทำหลังเกมเลยนะครับ นัดกับทีมงานไว้แล้วแต่พูดตามตรงว่า เมื่อวานหัวเสียเกินกว่าจะมาทำ YouTube จริงๆนะครับหลังจากที่เราแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับถ้าผมมาพูดคงใส่ยับอ่ะคงไม่มีความเป็นกลางใดๆทั้งสิ้นผมก็เลยเดี๋ยวหลบไปดูบอลคู่อื่นก่อนดีกว่านะครับก็เลยพาลูกชายไปดูไทยลีกครับเกม BG กับท่าเรือก็ได้เห็นอะไรที่มันมีความคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นนะครับอ่ะแน่นอนวันนี้กลับมาแล้วครับก็ มาลุยกันเลยสถานการณ์ของเรา เรื่องการปลดโค้ช ยังคงมาแรงมากๆหลังจากค่ำคืนวันเสาร์นะครับก็คุณลองดูความเป็นจริงนะครับว่า ผู้ชายคนนี้ครับคุมทีมมาแล้ว33เกมแพ้ไปแล้ว17แมตช์ต่อให้อมูริมจะเป็นลูกในไส้ของจิมแรดคลิฟที่เป็นเจ้าของนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแมนยูจากสโมสรฟุตบอลเป็นบริษัทหนึ่ง ลูกชายกำลังจะทำธุรกิจพ่อพังต่อให้เป็นลูกในไส้อ่ะคุณไม่เอาคนอื่นมาทำแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย ดูทรงแล้วทุกคนก็มองตรงกันครับว่าเขาไม่รอดจนจบซีซั่นแน่ๆนะครับเราพูดกัน อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตรงนี้ นะครับเพราะว่ามันกลับไปอยู่ที่อันดับ14อีกแล้ว แล้วก็ จากเหตุการณ์วันนั้นนะครับมาวันนี้เนี่ยคนเชียร์ชาบี้เอร์นันเดสเยอะมากโรมาโน่ก็ออกมาอัปเดต บอกว่าถ้าหากแมนยูสนใจเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ชาบีจะกระโดดเข้ามาคุมทีมกลางซีซั่นทันทีเพราะย้อนกลับไปครั้งที่แล้วที่เขาให้ลูกชายใส่เสื้อยูไนเต็ด นั้นนาทีนั้นน่ะเขาไม่โอเคกับการทำทีมครึ่งครึ่งกลางๆนะครับก็ไปคว้าอโมริมเองก็ไม่ได้อยากมาไม่มีใครอยากจะมาเสี่ยงหรอกแต่รอบนี้ชาบี้ก็ว่างงานนานแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับเท่าที่ผมได้ยินมาณวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่ที่แฟนบอลปีศาจแดงอยากได้ยินครับว่า ดูเหมือนว่าบอร์ดบริหารของเรานะครับเบื้องต้นก่อนก็คือยังหนุนหลังอโมริมเหตุผลเพราะว่าก็ตามที่เรารู้นะฮะก่อน 11 พฤศจิกายนเนี่ยปลดเขาคุณจ่ายมโหฬารเลยแต่ถ้าหากว่าสุดท้ายหลังจากวันนั้นไปแล้วเนี่ยและมีการปลดกันเกิดขึ้นแมนยูไนเต็ดจะพิจารณาจากกุนซือในลีกก่อนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้ยินมาล่าสุดนะครับซึ่งกุนซือในลีกเนี่ย มันก็มีประมาณ 3-4 คนชาบี้ยังไม่ได้อยู่ใน list ณตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมคิดหนักมากเลยว่าจะเอาอะไรมาปล่อยให้กับคุณผู้ชมหลังฟุตบอลแพ้ดีนะครับแน่นอนครับ แม้ว่ารอบนี้จะเป็นเสื้อของคนนี้ฮะหมายเลข30เบนจามินเชสโก ก็เป็นคนยิงประตูให้เราได้ล่าสุดนะครับนั่นคือข้อดีข้อเดียวในเกมที่แพ้ที่ Gtech Stadium นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอุตส่าห์เอา2ตัวนี้มาซึ่งเป็นของนำเข้าจาก Megastore Old Trafford ฟอนต์พรีเมียร์ลีกใช่ไหมครับจริงๆไม่ควรลดราคาแต่ว่า ผมดีใจมากเลยนะวันไหนว่าเช้าวันอาทิตย์อ่ะมีคนมาขอซื้อเอ็มบูโม ไซส์ M ไป1ตัวผมเนี่ยถามน้องโบเลยว่าเฮ้ยบอลแพ้เมื่อคืนน่ะยังมีคนซื้อของมีค่ะพี่เข้ามาถามเอบูโม2คนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเบนจามินเชสโก้ครับหมายเลข30นักเตะคนใหม่ของเรา74ล้านปอนด์กองหน้าล่างโย่งเมตร90กว่าวันนี้เติร์ดคิดเพิ่งใส่ไปเนาะเปิดตัวครั้งแรกเลยก็คือเกมที่เจอกับ เบรนท์ฟอร์ดแหละนะครับใครอยากได้ครับผมให้โปรบอลแพ้ลดให้100บาท <laughs> แล้วก็ให้ส่งฟรีด้วยครับถือว่าคุณเป็นคนที่รักสโมสรอย่างแท้จริงไม่เคยคิดจะเลิกเชียร์นะครับก็ถือเป็นนักฟุตบอลใหม่ทั้ง3คนเลยนะแต่ว่า2ตัวนี้ยังราคาเดิมอยู่นะมันต้องราคาที่ขายไปแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะน่าเกลียดกับคนที่ซื้อไปนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ขายไงก็ลดให้จากการให้ครับลดไป100บาทจาก5750เหลือ5650แล้วให้ส่งฟรีตัวเติร์ดคิดนะครับแต่ว่าเชสโก้เนี่ยผมกด 3XL ไม่ได้ครับผมได้มาแค่ M ถึง 2XL นะครับแต่ว่าย้ำอีกทีว่าปีนี้เติร์ดคิดมันไม่ค่อยแน่นนะครับใส่ชิวเลยนะครับผมใส่ M นี่หลวมๆเลยนะครับมันเป็นไซส์คือของ Megastore เนี่ย แม้จะไซส์เดียวกันกับเอเชียแต่ว่าตรงสะโพกอ่ะมันจะใหญ่กว่ามันนิ้วนิดๆแต่จะใหญ่กว่าของที่ขายในไทยนะครับ M L XL 2XL มี4ไซส์ ลดไป100และให้ส่งฟรีเชสโก้5650ไลน์เข้ามาฮะ ขอบคุณมากครับที่ยังเป็นแฟนบอลเรดอาร์มี่ด้วยกันครับ จริงๆก่อนเริ่มเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยหลายคนก็ถามผมนะครับว่ามั่นใจสโมสรขึ้นหรือเปล่าหลังจากชนะเชลซี นะครับเพราะมันมีคำพูดที่ว่าอยากเห็นทีมชนะ3เกมรวดเบรกทีมชาติแล้วก็พกความมั่นใจไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นพวกพูดตรงๆไม่เคยถือเคล็ดผมไม่ได้เหมือนแฟนลิเวอร์พูลเมืองไทยนะครับผมสนิทกับคุณนินาเนี่ยแต่คอปประเทศไทยนี่เขาไม่กินสัตว์ปีกไม่กินโจ๊กเวลาลิเวอร์พูลเตะนะของผมเนี่ยไม่เลยไม่มีแม่ทรงแม่ซื้อถ้าคิดว่าชนะผมก็จะบอกว่าอ่ะเฉือนนะ แต่อย่างเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นเลยครับเหตุผลสั้นๆคือผมเห็นว่าแมนยูยังแก้ปัญหาโกไม่ได้ครับพูดจริงๆคือในมุมมองผม บาเยนดีหมูว่าโอนาน่าครับ โอนาน่าเนี่ยเท้าเนี่ยนะครับในการเปิดบอลของเขาผมว่าเขาดีนะเต็ม10ผมให้8หรือ9แต่ยังมือรู้ไม่เหนียวผมให้ 6.5 แต่ใบยินดีผมให้5ด้วยลบไปหมดเลยอ่ะปัญหาอยู่ตรงหน้าเซนเนอร์ลาเมนซื้อมาก็ยังให้นั่งโกคุณยังไม่นิ่งเลยแมนซิตี้มันดีขึ้นเพราะมันได้ดอนนารุม่า ไอ้2เกมที่แพ้ไปเนี่ย เจมส์แทฟฟอร์ดพลาด ถูกไหมเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูคุณยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยโอกาสชนะยากแหละ ไม่เพียงเท่านั้น แมนยูไนเต็ดเจอกับใครตอนนี้ก็เหนื่อยถ้าสตาร์ทดีมัน 50-50 หมดก็มีโอกาสชนะเขาแต่ถ้าโดนนำก่อนก็เรียกได้ว่าโอกาสจบเยอะมากอย่างลูก 1-0 เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบนี้ตั้งแต่เกมเจอเชลซีจอร์แดนเฮนเดอร์สันเปิดไปลูก 1-0 กับสิงห์บลูเป็นไอชาเดอร์อดีตนักเตะของไฟบวกแต่ลูกนี้ก็เปลี่ยนเป็นเทียโก้แม็กไกวพลาดนิดเดียวคือระบบมันไม่ได้ไปขี่เขานะครับ formation เป็นนักเตะเป็นอะไรที่นักเตะไม่ถนัด ถ้าหากมันวางระบบดีๆ ผู้เล่นจะไม่ต้องเหนื่อยมากกับการที่ขยับช่อง แต่อันเนี้ยพอระบบมันไม่ขี่ชาวบ้าน มันต้องอาศัยวันนั้นที่นักเตะเล่นดีมาก ก็เลยทำให้ชนะได้แต่พอแผ่ว ก็ยวบก็โดนก็เสียประตูก็แพ้อีกมันเป็นซะแบบนี้นะครับแล้วลูกที่2ก็เสียประตูอย่างง่ายดายข้างหน้าคุณย่าก็เป็นนัดที่ลนลานเหลือเกินพอไม่มีสกอร์เขาโชคร้ายเขาพยายามพวกนี้มันก็กดดันนะครับทั้ง3ตัวเลยมันซื้อมาราคาไม่ได้ถูกนะครับคุณย่าเอบูโมแล้วก็เชสโก้พอเอบูโมยิงได้ก่อนเนี่ยเขาก็เล่นเป็นธรรมชาติ เพราะเขาถือว่าลดความกดดันลงมาแล้วคุณย่ามันควรจะยิงได้ตั้งแต่นัดเจอฟูแล่ม ดันยิงไปชนเสาหลังจากนั้นไม่มีสกอร์ถูกไหมฮะมันก็เหมือนฟอร์เรนวีดนะครับ ก็เลยแบบเร่งจังหวะไปหมดดูผิดพลาดเป็นนัดที่ ฝากความหวังอะไรไม่ได้เลยข้างหน้า ไม่ได้บอล นะครับก็เลยยิ่งทำให้โอกาสที่จะได้ประตูเนี่ยมันยากมากยังดีได้เชสโก้มาอย่างล่าสุดผมไปนั่งดูเกมไทยลีกที่ผมบอก BG เจอกับท่าเรือผมก็ได้เจอกับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยซึ่งเป็นแฟนผีก็ได้โอกาสคุยกัน รีซอร์ก็มาบอกว่าระบบมันไม่เกี่ยวหรอก แม่งจะหลัง3หลัง4นักฟุตบอลมันก็ต้องเล่นได้ถ้านักเตะมันวิ่งสุด มันเป็นนักบอลโค้ชให้เล่นตำแหน่งไหนมันก็ต้องลงไปเล่นให้ได้ อันนั้นก็ถูกของเขาเขาเป็นผู้เล่นนะครับเป็น football player นะครับแต่ว่าณตอนนี้ คือแมนยูไนเต็ดเนี่ย หลัง3ของรูเบน อโมริมเนี่ยมันมี ช่องโหว่เยอะมาก นะครับเอาง่ายๆเลยก็คือ หลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ย ปีศาจแดงถ้าหากว่าเจอเจาะด้านข้าง แล้วเปิดจากเส้นหลังขึ้นมาเนี่ยแมนยูกองหลังไม่ค่อยพลาดครับมีตัวผู้เล่นเยอะเขาจะยืน3หรือไม่ก็ยืน5ใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คู่แข่งเนี่ย early cross เข้ามาคือเลี้ยงมา25หลาแล้วเปิดเร็วเนี่ยเราเสียประตูง่ายมากด้วยความที่งงของ3เซนเตอร์แบ็กว่าใครจะประกบดีวะมาร์กจะหลุดตลอดเวลาก็เหมือนลูกที่ 2-0 ที่โดนเบรนท์ฟอร์ดยิงครับเดลิกหันหลังให้บอลน่ะ แล้วดาโลมุดมาอยู่ข้างในแบบนี้คือตัวผู้เล่นมันมากเกินไปที่เกินความจำเป็น แล้วก็ทำให้กองกลางสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ วันนั้นเนี่ยผมให้ข้อมูลผิดไปรอบนะครับมีแฟนบอลคนหนึ่งมาแก้ให้ขอบคุณมาก ผมไปนั่งดู U18 กับ U21 ของดาร์เรนเฟลเชอร์ ดูผิวเผิน ตอนแรกคิดว่าเขาเล่นหลัง3เพราะเขายืนจังหวะขึ้นเกมแต่จริงๆแล้วครับเฟลเชอร์เนี่ยให้นักเตะเล่นระบบ 4141 นะครับหรือว่า 433 นะครับเช่นเดียวกับ U18 ที่ยืน 433 ชัดเจนมากเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตลกมากเลยว่า นักเตะที่จะส่งไปจาก Academy เนี่ยมันต้องรู้ระบบเหมือนทีมชาติเยอรมันเนี่ย พยายามร้องขอให้บาเยิร์นมิวนิกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เล่นเหมือนอินซิเล็ก เพราะว่าเวลามันกลูมขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เข้าใจระบบได้เลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรทีมชาติไทยที่อิชิอิขอให้ U17 U19 เล่นแบบ Japan Way แบบนี้นะครับแต่ว่าแมนยูตลกไหมฮะทีมชุดเล็กทั้ง U18 กับทีมสำรองเล่นหลัง 4 ยืนอย่างนี้ซึ่งช่องว่างในการยืนมันต่างกันมากพอขึ้นมาชุดใหญ่เล่นหลัง 3แล้วก็ถ้าคนจะบอกว่าระบบไม่เกี่ยวนักฟุตบอลอาจจะไม่เก่ง ยังไงก็ตามครับผลการแข่งขันมันต้องได้บ้างนะครับ ตอนนี้ ที่ตัวเลขมันออกมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะมัน 27% เท่านั้นเองครับอามูริมคุมทีมไปทั้งหมด33เกม แพ้17แบบนี้ครับคือมันแพ้เกินครึ่งอะครับผลการแข่งขันมันแย่มากเหมือนที่ผมพูดว่าต่อให้เขาเป็นลูกในไส้ของจิมแรดคลิฟแม้กระทั่งเป็นลูกในไส้ของตระกูลเกลเซอร์ครับแต่ว่าคุณกำลังจะทำบริษัทพังครับคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณมีธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งนะครับ แล้วบริหารมาดีๆลูกคุณเติบโตมาคุณก็ให้เรียนรู้นะครับแล้วคุณให้เขามาเป็น CEO แต่ว่าคุณให้เวลาเขา2ปีบริษัทขาดทุนลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนคุณก็เดินไปโอบไหล่เขาใช่ไหมครับว่าป้าว่าเองไปทำอย่างอื่นก่อน เพื่อไม่ให้ธุรกิจมันล่มเช่นเดียวกันครับอามูริมเนี่ยนาทีนี้มันก็ดูชัดเจนว่าเขา ก็ยอมนะครับเพราะเขาก็มองแล้วว่านักเตะที่มีอยู่ในมือเขาเนี่ยมันไม่สามารถเล่นในแผนเขาได้นะครับส่วนเขาก็เปลี่ยนแผนไม่เป็นนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยการที่เซอร์จิมแรดคลิฟบินเฮลิคอปเตอร์ไปวันนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่การไปให้กำลังใจอยู่แล้วถูกไหมครับในฐานะคนจ่ายเงินคุณอย่าลืมว่าสโมสรได้เป็นหนี้เขาใช้เงินอนาคตมาแล้ว105ล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะให้คุณแล้วสตาร์ทเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการค่อยๆขึ้นนะครับมันมีแต่ลงแล้วก็ลง กลับไปอันดับ14อีกแล้วทั้งที่ใช้เงินไป200กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือการรอเวลาครับคุณผู้ชมก็ชัดเจนมากว่าอยู่ที่จะปลดเมื่อไหร่แต่แค่ปลดก่อน11พฤศจิกายนคือมัน โดนค่าชดเชยแพงมากทีนี้ก็ต้องมานั่งดูว่า จะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ ดูจากทรงเนี้ย คงไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับก็ยอมรับตามตรงพูดจากสถานการณ์ล่าสุดก็คงไม่จบซีซั่นแน่ๆทีนี้ แฟนบอลปีศาจแดงเนี่ย เรียกร้องอยากได้ชาบี้เอร์นันเดสกันค่อนข้างเยอะจากที่ซาวเสียงนะครับก็เข้าใจได้ครับเหตุผลเพราะว่าทุกคนก็รอซีดานมานานมากซึ่งมันเป็นแคนดิเดตที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่โชเซ่มูรินโญ่ออกไปแล้วนะแต่ทีเนี้ย ชาบี้เอร์นันเดสว่างงานอยู่หลังจากที่ แยกทางกับบาร์เซโลนา ฤดูกาลก่อนนั้นน่ะที่เขามีข่าวกับแมนยูไนเต็ดแรงๆเลยลูกชายใส่เสื้อปีศาจแดงภรรยาลง story เขาไม่มากลางซีซั่นและแมนยูไปขโมยอโมริมมาด้วยการใช้ connection ของโอมาเบราดาว่าถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมาเลยไปแย่งมาแต่ณนาทีนี้ ชาบีว่างอยู่ อย่างไรก็ตามโรมาโน่บอกว่าชาบีพร้อมนะครับที่จะมาเริ่มงานกลางซีซั่นเลยเพราะว่าเขาว่างงานมานานแล้วแต่แมนยูสถานการณ์ขึ้นอยู่กับอัลเอติฮัดครับของซาอุดิอาระเบียนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาปลดโรลองบลองออกไปแล้วนะครับมี3รายชื่อครับที่อัลเอติฮัด จะเรียกมาคุยชาบี้เป็นหนึ่งในนั้นคนที่2คือลูชาโนสปาเลติและคนที่3คือเซโคคอนไซเซา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้มันมีกระแสข่าวบอกว่าแม้แฟนแมนยูไนเต็ดทั่วโลกเนี่ยอยากได้ชาบี้เอร์นันเดสมากนะครับแต่ซามาดักเฮิร์สบอกว่าจากที่ได้ยินมาซอสข้างในปีศาจแดงชาบีณขนาดนี้นะครับยังไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อกุนซือคนต่อไปหรืออยู่ในแววตาของ Ineos นะครับวันนี้ไซมอนสโตนจาก BBC ก็ยืนยันมากว่า เซอร์จิมยังคงหนุนหลังอโมริมอยู่ใช้คำว่าจนจบซีซั่นเลยนะครับเข้าใจได้ครับเหตุผลเพราะว่าลงทุนไปแล้วไล่คนออกไปแล้วจ่ายเงินชดเชยเทนฮากจ่ายเงินชดเชยให้สปอร์ติ้งลิสบอนถ้าไล่ออกเองเนี่ยมันก็จะซ้ำรอยเดิมแล้วมันก็จะน่าแหกนะครับแต่ผมฟันธงได้เลยครับหลังๆคนมองว่าเหมือนแมนยูไนเต็ดเนี่ยขอให้ ไซมอนสโตน
The game of the opponent is harder for us.
BBC เนี่ย ช่วยลงข่าวดีๆนะครับเพราะเป็นสื่อ
We never settled down in the game.
BBC เป็นสื่อ เดียวที่ไม่เล่นถ้าไม่ใช่ gossip ไม่เล่นข่าวลบอยู่แล้วนะครับ
We suffered two goals that we knew
แต่ต่อให้เป็นไซมอนสโตนหรือแม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์
that they are
กูสันออกมาบอกว่าอาโมริมจะอยู่จบซีซั่น
really strong on that with the long balls. And then
แต่ถ้าผลงานมันยังดิ่งลงเรื่อยๆยังไม่พ้นอันดับที่10เนี่ย โอกาสที่อโมริมจะโดนไล่ออกมันมีอยู่แล้วและมันมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่านักฟุตบอลตอนนี้ ต่อให้คนบอกว่ามันไม่วิ่งให้โค้ชมันวิ่งไม่สุดสมัยก่อนเนี่ยผมยังพอเข้าใจได้นะมันมีแรชฟอร์ดมันมีการนาโช มันชัดเจนว่าอ่ะโอเคพวกนี้มันไม่ค่อยทุ่มเท แต่ให้ผมไปนั่งชี้หน้าด่าไอ้แก๊งล่าสุดของฤดูกาลเนี้ยว่ามึงเล่นล้มโค้ชไล่บอลไม่สุดเล่นบอลขี้เกียจเนี่ยผมก็พูดไม่เต็มปากนะผมเห็นเดอริกมันเล่นผมเห็นแม็กไกวมันเล่นผมเห็นอูกาเต้มันวิ่งคุณย่าเอมบูโมเชชโก้ที่มาใหม่มันก็เต็มที่เอเมสันเมาส์ก็ไม่เคย หยุดหย่อนแม้แต่วันเดียวมันปัญหามันเกิดจากอะไรถูกไหมครับณตอนนี้มันก็ต้องไปอยู่ที่กุนซือเพราะกุนซือเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของการซ้อมทั้งหมดนะครับทีนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันมีกระแสบอกว่าแมนยูไนเต็ดอยากจะพิจารณากุนซือในพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับก็ โมเดลเดียวกับที่ซื้อนักฟุตบอลในลีกแล้ว ประสบความสำเร็จทันทีนะครับซึ่งตอนนี้รายชื่อเนี่ยมันก็มีทั้งเซาเกต มีทั้งอิลาโอล่าของฟูแล่มมันมีทั้งโอลิเวอร์กลาสเนอร์ของคริสตัลพาเลซและรายชื่อล่าสุดคือเฮอร์เซเลอร์ของไบรตันนะครับนี่คือ4รายชื่อล่าสุดนะตรงนี้เลยที่เอี่ยวเพราะว่าเส้นสายข้างในของ Ineos สนิทกับเซาเกต นะครับถ้าจาก4คนนี้นะครับมันก็มีการเปิดโหวตกันคนก็เข้าไปโหวตนะครับ ตัวของผมเองอ่ะ ไม่เกี่ยวกับแมนยูนะผมชอบเซาเกตคุม ทีมชาติอังกฤษคนอื่นอาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรเหตุผลที่ผมชอบสั้นๆคือเขายืดหยุ่นได้ ผมไม่มองว่าเขาล้มเหลวเขาเข้าชิง2รอบ นะครับยูโร2รอบแพ้จุดโทษทั้ง2รอบแพ้จุดโทษอิตาลีแล้วก็แพ้สเปน ส่วนฟุตบอลโลกไปถึงรอบรองชนะเลิศกับเบลเยียม และเขาสามารถเล่นหลัง3สลับหลัง4ได้ ผมว่าเขา ทำได้ดีมากกับทีมชาติอังกฤษนั่นคือที่มาของการได้เป็นทันเซอร์แกเรธ เซาเกต แต่ อันนี้ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวผมมี feeling ว่าเซาเกตคุมสโมสรไม่ค่อยน่า work คล้ายๆ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมชาติดีมากเป็น ความ ภาคภูมิใจของคนในชาติแต่คุมสโมสรเนี่ยตั้งแต่คุมมิดเดิลสโบรมาเขาก็ยังไม่ได้คุมทีมอื่น เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยผมมองว่าเซาเกตไม่น่าจะ คุมแมนยูไนเต็ดได้ดี นะครับซึ่งถามว่าผมชอบใครจริงๆผมก็ชอบชาบี้เอร์นันเดสนะ ทุกคนชอบหมดแหละครับผมชอบคำพูดพี่เอกหิมสกุลล่าสุดที่คุยใน Final Call แกก็บอกว่าตอนนี้นักเตะแมนยูอ่ะมันต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่แบบเถียงไม่ออกอ่ะ เป็นนักเตะที่แบบได้แชมป์โลกมาแล้วได้แชมป์ยูโรอะไรมาแล้วซึ่งมันก็มีแค่ซีดานใช่ไหมครับเหมือนกับที่ทำไม เรอัลมาดริดนักเตะพวกโรนัลโดแกเรตเบลโคตรเชื่อซีดานเลยเพราะนี่มันแชมป์ฟุตบอลมาทุกอย่างแล้วชาบี้เอร์นันเดสเป็นอย่างนั้นนะครับแชมป์กับทีมชาติสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนับไม่ถ้วนเล่นกับสุดยอดนักฟุตบอลอย่างอิเนสตา ทางเลโอเนลเมสซี่แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาบีดูครบเครื่องมากนะครับแต่ก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะมาจริงๆนะครับแต่ว่าที่มีอยู่เนี่ยนอกเหนือจากเซาธ์เกตคือโอลิเวอร์กลาสเนอร์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยกับการคุม ทั้งแฟรงก์เฟิร์ตก่อนหน้านี้กับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับอ่ะก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดตรงนี้นะครับที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า BBC มอง ทางอโมริมยังคงได้รับการหนุนหลังจากบอร์ดแต่แมนยูก็เริ่มสรรหาหลังบ้านแน่นอนนะครับตาม การทำ business ซึ่งรายชื่อตอนนี้ชาบี้ยังไม่อยู่ใน list จะเป็นนักเป็นโค้ชในอังกฤษก่อนซึ่งมีทั้งเซาเกต อิลาโอล่ากลาสเนอร์และเฮอร์เซเลอร์ของไบรตัน ส่วนชาบีอยู่ที่ว่า เอาเอติฮาดจะได้เข้าไปไหมเพราะว่าไล่โรลงบลองออกไปแล้วมี3รายชื่อที่ทีมซาอุอยากได้คือสปาเลตติ เซโคคอนเซซาและชาบีเอร์นันเดสนั่นเองคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วคุณโหวตใคร นะครับมาจากตรงนี้ก็คงรอเวลาแหละครับว่ามันจะไปถึงตรงไหนเพราะว่าล่าสุดนะครับอโมริมเนี่ยทำคะแนนได้34แต้มจาก99คะแนนที่ ควรจะได้รับหายหมดไปเยอะมากๆเลยนะครับก็ เอาตามตรงนะครับณตรงเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยก็จะลำบากนะในการไปคุมทีมต่อไปนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ที่เขาทำให้ตลาดในกุนซือเห็นว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับต่อให้คุณจะบอกคุณยึดระบบผมชอบการเล่นแบบนี้คุณผมจะตายไปด้วยระบบนี้แม้กระทั่งโป๊ปก็เปลี่ยนผมไปไม่ได้เนี่ย มันจะไม่เป็นไรเลยครับถ้าผลการแข่งขันคุณขึ้นมาสัก 50% 60% ผมว่าใครก็หนุนหลังผมก็พร้อมหนุนหลังนะครับแต่จากซีซั่นที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วสมมติมัน3เต็ม10เนี่ยปีนี้มันสตาร์ทมามันก็ยัง3เต็ม10อยู่ครับมันไม่สามารถกระเถิบพ้น 50% ได้เลยเพราะฉะนั้น ผลการแข่งขันมันเห็นอยู่ มันคือ เหมือนกับผลกำไรครับที่คุณยังขาดทุนอยู่ทุกปีคุณจะนั่งบอกว่า ผมทำถูกต้องแล้วไม่มีใครเชื่อแน่นอนแม้กระทั่งเซอร์จิมแรดคลิฟต่อให้คุณเป็นลูกในไส้ก็ตามที คุณผู้ชมมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสู้กันต่อไปฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ ตัวเองก็ต้องรอมันไม่มีราคาที่แบบลาออกเองครับผมเคยคิดว่าโอเลกุน่าโซชาจะลาออกเองวันแพ้ลิเวอร์พูล 5-0 สุดท้าย ธุรกิจก็คือธุรกิจเขาก็ต้องการเงินเพื่อไป ดำรงชีวิตต่อถูกไหมฮะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยของสะสมก็เป็นของที่ผมคิดในใจว่าผมจะปล่อยอะไรดีนะครับผมเลยเอาเสื้อเชสโก้มาครับก็ได้มาไม่นานนะครับก็เป็นคนที่ยิงประตูได้น่าจะเป็นจุดเดียวที่ เป็นข้อดีหลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป3-1นะครับก็เบนจามินยิงได้แล้ว เอาไปเลยครับวันนี้ผมเป็นโปรบอลอดทนฮะแฟนบอลที่ยังอดกลั้นอยู่นะครับ ลดราคาให้100 บาทเสื้อเจอร์ซี่จากโอลด์แทรฟฟอร์ดและให้ส่งฟรีจาก5750เหลือ5650นะครับเป็นฟอนต์สโมสรจากอังกฤษนะครับแต่ว่าเชสโก้นี้ผมไม่ได้ไซส์ 3XL นะครับผมได้แค่ M ถึง 2XL ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่หมดไซส์ไหนก็สั่งเข้ามามี M L XL 2XL นะครับลดให้เหลือ5650และให้ส่งฟรีไปมาตรงนี้ครับ ขอความคิดเห็นครับคุณมองยังไง กับ ว่าที่โค้ชใหม่ ที่มี4รายชื่อเช่นเดียวกับชาบี้ที่ยังอยู่นอกลิสต์อยู่ ส่งข้อความเข้ามาครับ